สวัสดีครับ กระผมนายมูฮัมหมัดโตเวอายี นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนยะลาสาขา คอมพิวเตอร์ธุรกิจ รหัส 61 ตอนนี้อยู่ปี 3 แล้วนะครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการ ตัดต่อวิดีโอ โดยการทำปุ่ม Subscribe ในช่อง วิดีโอของเรานะครับ หรือ ใครอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็ ทำปุ่ม Subscribe ใน ช่อง YouTube ของเรานะครับ ของผมก็จะใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro CC เวอร์ชัน2020 นะครับ คือโปรแกรมนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ความเสียเวลานะครับ เราก็ดับเบิลคลิกตัวนี้เลยนะครับ ก็เมื่อเราดับเบิลคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะได้โปรแกรมหน้าโปรแกรมลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็ ไป กดที่โปรเจกต์ของเรานะครับเนี่ยโปรเจกต์ของเราอยู่ข้างล่างนะครับ เราก็ทำการกดที่นี่หนึ่งครั้งนะครับ New Item นะครับเนี่ยนะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วก็ไปที่ Sequence นะครับ ก็ตอนนี้แนะนำให้ใช้ หรือเลือกตัวนี้เลยนะครับ HDV นะครับ แล้วก็กด HDV 1080p นะครับ30 ตัวนี้เกี่ยวข้องกับความชัดของวิดีโอ และก็เกี่ยวข้องกับเฟรมด้วยนะครับ แล้วก็กดคำว่าโอเคตัวนี้นะครับ เห็นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าก็จะได้ไทม์ไลน์ที่เราจะ สร้างงานแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เราก็ ไปกดที่คำว่า ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ Import นะครับ เพื่อที่จะนำวิดีโอของเราเข้าสู่ นะครับ ไทม์ไลน์หรือว่างานของเรานะครับ ผมก็ได้เตรียมวิดีโอมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ กด ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็กด Open นะครับ Open เสร็จแล้วนะครับเราก็ ทำการ ดึงวิดีโอตัวนี้มาใส่ในไทม์ไลน์ของเรานะครับ โอเคนะครับแล้วก็กดตัวนี้นะครับ Keep Existing Setting นะครับกดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ขยายหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ วิดีโอนี้ผมขออนุญาตนะครับ ตัดเสียง คลื่นหรือเสียงทะเลออกจากวิดีโอนะครับเพื่อ ที่จะง่ายต่อการ ทำงานในไทม์ไลน์ของ คลิปนี้นะครับ โดยที่เราไปกดบนวิดีโอของเรานะครับแล้วก็คลิกขวานะครับแล้วก็ไปที่ Unlink นะครับ แล้วก็เราก็กดข้างล่างนี้นะครับเพื่อที่จะตัดไฟล์เสียงออกไปนะครับแล้วก็กด delete นะครับ โอเคนะครับไฟล์เสียงก็ออกไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะขยาย วิดีโอของเราให้เต็มจอนะครับโดยการที่ดับเบิลคลิกที่ไฟล์วิดีโอเลยนะครับ แล้วก็เราก็ขยายให้เต็มจอเลยนะครับ โอเคนะครับ ลอง play ดูนะครับ หยุดโอเคนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราไป กดที่คำว่าเดี๋ยวคลิกที่คำว่าไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ import ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไปเอาปุ่ม Subscribe ของเรานะครับคือตัวนี้นะครับเราสามารถทำเองได้นะครับแต่ว่าของผมเนี่ย เพื่อลดความ เสียเวลาในการสร้างนะครับผมดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตนะครับกดที่นี่หนึ่งครั้งนี้ Open นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ดึงตัวนี้เข้ามานะครับใน งานของเรานะครับโอเควางไว้นะครับทีนี้จะเห็นได้ว่านะครับไอ้ปุ่มสีเขียวนี้ทับวิดีโอของเราอยู่นะครับ เราจะเอาเฉพาะ ที่เป็น ที่ขึ้นคำว่า YouTube แล้วกด Subscribe นะครับแล้วกด ลูกกระดิ่งนะครับลองเล่นดูนะครับ เราจะเอาเฉพาะตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับ เราก็ ไปที่ Effect นะครับของเรานะครับ Effect แล้วก็ไปที่ Video Effect นะครับกดที่นี่หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไปค้นหาคำว่า ตัวนี้เลยนะครับ keying นะครับ กดข้างๆนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ไปหาคำว่า Ultra Key นะครับ ตัวนี้นะครับ กดค้างตัวนี้นะครับ มาใส่ในชุดที่เป็น Green Screen นะครับ หรือปุ่ม Subscribe ของเราวางเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้วางเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกที่นี่เลยนะครับ ดับเบิลคลิกสิ่งนี้หรือเราจะดับเบิลคลิกในนี้ก็ได้ครับดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็กดข้างๆนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับ ที่มีขีดสองขีดเนี่ยกดแล้วก็ไปที่ Effect Control นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Effect Ultra Key ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ในช่อง Effect Control ของเรานะครับ เราก็ตัวอื่นเราไม่ต้องสนใจนะครับ เราก็ไปเอาตัวดูดสีตัวนี้นะครับดูดสีนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นลักษณะตัวดูดสีนะครับ เราก็ไปดูดสีไอ้พื้นสีเขียวนี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ลอง play ดูนะครับ เอาใหม่ครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ ตัวนี้เราสามารถที่จะเลื่อนไว้ที่ไหนก็ได้ในวิดีโอของเรานะครับผมว่าเลื่อนมาข้างหลังนี้หน่อยนะครับ ข้างๆนี้นะครับ แล้วก็ย่อหน่อยนะครับ ขยายนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ลอง play ดูนะครับ โอเคนะครับ คือตัวนี้อาจจะติดขัดหน่อยนะครับ วิธีการแก้ไม่ยากครับ เราก็กดตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด Ctrl C นะครับ Ctrl C เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดที่ว่างๆนี่ทำลายที่ว่างๆนี่กดหนึ่งครั้งตัวนี้ให้ขึ้นลักษณะนี้นะครับ ก็กด Ctrl V นะครับ Ctrl V เสร็จแล้วนะครับตัวเก่าเนี่ยเราลบเลยครับ delete เลยนะครับ แล้วก็นำตัวใหม่มาใส่ครับโอเคนะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ มาแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากครับ